สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
กลับมาครับนี่ถือว่าเป็นช่วงเล่นเกมครับและนี่คือเซ็กซี่เกมยังคงอยู่กับน้องดาวเวฟเชมนั่นเอง
เย้
แล้วก็เต่าน้อย
เออชอบจังเลยอ่ะ
เอ้ ยชอบมากเลยชอบขี่โอ๊ย
เออ
โดนเล่นแล้วอ่ะไปไกลๆเลย
เลย
เฮ้ยโอ้โห
อ่ะ
อ้าวโอ๊ย
อย่าเตะนี่โอ้โหของสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเรา
โอ๊ยไม่ได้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  โอ้ยน่ารัก
ในเกมของเรานะครับจะมีแผ่นป้ายให้อยู่5แผ่นป้าย
โอเค
ครับ
นะครับก็ให้น้องดาวเลือกนะครับว่าจะได้เกมอะไรนะครับมีเกมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
โอเค
มาเลือกได้เลยครับ
อันนี้
โอเคอ่ะเกมนี้ชื่อว่าขาหนีบสั่นสะเทือน
คือยังไงอ่ะเกมนี้ต้องทำไง
ก็ง่ายๆคุณจะ
สั่นสะเทือนอย่างนี้เหรอ
อ๋อเหรอไหนไหนสั่นสั่นไงนะหนึ่งสองสาม
ต้อง เกมนี้ต้องเอา
ทำไงบ้าง
ขาหนีบของหนูเนี่ย
ขาหนีบขาหนีบ
หนีบไส้กรอกที่พี่ได้เตรียมไว้มา
ขาหนีบดำด้วย
ครับผมดีบลูกโป่งดิ
ลูกโป่งรูปไส้กรอก
เออ
ลงตะกร้าให้ได้มากที่สุดนะครับใครแพ้นะครับจะต้องถูกทรมานด้วยการบีบลูกโป่งให้น้ำแตก5ลูกโดยห้ามใช้มือหรือเท้า
อ๋อเหรอ
พร้อมทำเสียงตามที่พี่เนี่ยได้กำหนดเอาไว้
อ๋อ
อืม
ซ้อมไว้ก่อนเลยดีกว่าเสียงที่ผมได้กำหนดเอาไว้เนี่ย
มีอะไรบ้าง
เช่นไปออกกำลังกายวิ่งมาแล้วเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ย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 
ไม่ใช่
สาบานว่าเป็นอย่างนี้เฮ้ยอย่ากอดเดี๋ยวกอดพี่อย่ากอดพี่
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยสมมติว่าเหนื่อย
อุ้ยซบซบซบเซเซ
สมมติว่าเหนื่อยเหนื่อยผู้หญิงเหนื่อยเขาเสียงทำไงเหนื่อย
อ่ะเหนื่อย เหนื่อย เดี๋ยววิ่งอ่ะ
ถ้าเหนื่อยมันยากเผ็ดเผ็ด
เนี่ยเผ็ด
อ่ะเผ็ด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 
เผ็ดเผ็ด
เหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่แพ้เกมเลยให้เล่นแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่ให้ซ้อม
ให้ซ้อมก่อนถ้าโดนมีดบาด
เอาให้ซ้อม
โดนมีดบาด
นี่แบบ
ตกใจร้อง
โอ้ย
อ๋อถ้าเอามารวมกันรวมกันดีกว่า
เหนื่อยเหนื่อย
ไหนเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เผ็ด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 
ไม่มันต้องต่อเนื่องดิ
อ๋อ อย่างงี้เหรอ
อ่า
อันนั้นโดนเอาอยู่ใช่อันนั้นโดนเอา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันนั้นไม่น่าจะใช่เหนื่อย
ไม่ใช่ละ
เออมันต้องแบบมาต่อเนื่องอย่างนี้
เอาพี่ทำเลยเออ
อ่ะอย่างงี้ต้องได้อย่างงี้
โอ้ ตาย
โคตรระยำเลย
20 บวก
เยี่ยมไปเลยอ่ะพร้อมนะซ้อมก่อน
อ่ะ เดี๋ยวแข่งกับใครแข่งกับใครแข่งกับพี่ฮิม
ทำแบบไอฮิม แข่งกับพี่ฮิมแข่งกับพี่ฮิมได้
ครับ
พี่
ไหนซ้อมเสียงก่อนดิ
เดี๋ยวหนูให้100แพ้หนู
อะไรนะ
ให้น้อย100แพ้หนู
อย่าร้อยหนึ่งเลย
จะมาให้น้อยหนึ่งอะไรล่ะ
เออ
เอ้ยนอน 100
ทำเสียงก่อนเร็วเหนื่อยเผ็ดแล้วก็มีดบาด
เอายัง
ไหนลอง
อ่ะ
ไม่แพ้เกมเลย
ไม่ให้ซ้อมในระหว่างที่หนูบีบลูกโป่งหนูต้องทำเสียงนี้ไปด้วย
เออไหนลองดูสิ
อ๋อ
3 2 1เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยอีก
อ่า
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
มีดบาดมีดบาด
มีดบาดอ้า อ้าอ้า
เผ็ด
อ้า
รวมกันรวมกันรวมกัน
โดนเยครับโดนเย
อะไรงงงไป
ครับผม
รวมกันคือโดน
หมดแล้วงงง
ไม่ได้
เยครับ
งงงงเออ
เออ
เอาละครับเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า
โอเค
มา
เกมนี้ชื่อขาหนีบสั่นสะเทือนนะครับ ครับ ร้อมแล้วเริ่มครับ เอาหล่นไปเริ่มใหม่
จะเริ่มดู
เอาไข่ก่อนไข่ก่อน
อ้าวเฮ้ย
เอาหมดเวลาหมดเวลา
โอ้กล่าวว่าไม่เปียกเปียกกันได้
นี่5-3
โอ๊ย
5-3นะครับ
เหนื่อยมาก
แล้วคนนี้ไม่ตกน้ำขี้โกง
ขี้โกง
อ้าว ยังไงดีฮะ
ขี้โกงครับ
อันนี้ขี้โกง
ผม มีบทลงโทษให้ก่อนหนึ่งอัน
โอ๊ย
คุณจะต้องหนีบลูกบอลให้ได้10
เหนื่อย
ลูกในร่างกายคุณ
โอ้โห
นะครับ โดยห้ามใช้มือจับ
อ่ะ
ให้ฮิมเป็นคนยัด
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห
ใช่
เฮ้ยอย่า
การ
โหย
เลยช่องใหม่อ้าว หันหน้าด้านนี้ดิกล้องอยู่ด้านนี้
อ๋อ
อ่ะแขนหน้าแขน ขึ้นนะ
อย่านะจักรแล้เหม็นโอ้ไม่ใช่
ไม่ดมนะ นี่ไปตอบสาวแล้ว
ทำไมดูเหมือนตัวแมสคอตไงไม่รู้อ่ะ
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างข้างล่าง ตรงกลางนั่นน่ะ
อ่ะ
ยัดเข้าไปหลายลูกเลยยัดเข้ายัดชิดชิดยัดชิดชิด
เออ
5 ลูกแล้วครับ
ดูงี้ไม่ผลักตกน้ำดีกว่า
6 ลูก
โอ้โหมันจะไปมุมไหนเนี่ย
กางเกง
หมดแล้วหมดแล้ว
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปกางเกงยัดเข้าไปกางเกง
เฮ้ยไม่ได้มันไม่เป็นอวัยวะ
เฮ้ย อ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยมีต่องี้ด้วยอ่ะ
คืออะไร ขึ้นไป หนีไว้
ยัดตูดน้องเลยยัดตูด
ไม่ใช่แล้ว
ระวังลูกบอลหายก็พอ
จับอ่ะ
เอายัดมือยัดมือ
ห้ามใส่มือห้ามใส่มือ
เอาใส่มือด้วย
เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 ลูก
4 5 6 7
ตอนนี้เหมือนมัมมี่มากเลยอ่ะ
8 9 8
นี่เก่งกล้ามท้องไว้ครับ นี่คือบทลงโทษ
หนีไว้8
อุ้ย
โหดร้ายอะไรกันเนี่ยแน่
ต่ อ
9
เลยอ่ะ
เป็นแดงๆ
9 9แล้ว9แล้วห้ามหล่นหล่นหล่นเริ่มใหม่เลยนะ
ข้าวข้าว
ดูท้องเลย
พอแล้ว
น้องโดนลูกบอลอัด
โอ้โหดูดิใครไปทำน้อง
เอาละ
โอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
เอา
มันต้องอยู่ท่าเดิมอยู่ท่าเดิม
เฮ้ยทำโอ้โหยากละอ่ะ
คุณเอาลูกโป่งมาถึงขั้นตอนการลงโทษแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะโอ
โอ้โหมันจะยาก้เกินไปไหมคะ
ถ้าเกิดว่าคุณทำลูกบอลหลุดออกมาคุณจะโดนลูกบอลนี้อัดท้องอย่างที่ผมท
นี่รายการ
โอ้โอ้
ำคุณจะโดนลูกบอล
โอ้
นี้แบบว่ารังแกผู้หญิง
เฮ้ย
นะครับ
เฮ้ยนี่อะไรไม่ดี
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มบีบครับแล้วทำเสียงเหนื่อยครับทำเสียงเหนื่อย
เดี๋ยวเอาอะไรบีบดีอะ
หนีบไว้ หนีบไว้หนีบไว้
มือ
กลัวลูกโป่งแตกด้วย
เอามา
แตกไม่เจ็บลูกโป่งอะ
เหรอ
ร้องด้วยร้องร้อง
เร็วเร็วเร็ว
อ้าวเอ้ยกลัว
ใช้มือได้ให้ใช้มือให้ใช้มือ
เออ
ใช้มือใช้มือเสียวไหม
มา อุ้ยรำคาญแล้วอ่ะ
เอา
ไม่เอาแล้ว
เออ
เอาขาบีบ นี่หรอ
ใช่ทำเสียงเหนื่อยด้วยเสียงเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
เผ็ด
อ่ะแตกแล้ว
เออเอาต่อต่อต่อ
นั่นแหละนั่น
เอออย่าโยนอย่าโยนเออ
ทำเสียงเผ็ดก่อนเสียงเผ็ดเผ็ด มีดบาดมีดบาด
โอ้โหนะฮะนี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
เอานมบีบเอานมบีบ
โอเคนั่งอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้โป๊ไปนิดนึง หนูนะหันหน้ามาทางนี้ลูก
อ่ะนั่งนั่ง
โอเค
อ่ะนั่งงี้นั่งงี้
โอเคโอเค
สวยสวยสวย
โอเคทำเสียงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เผ็ด เผ็ดเจ็บเจ็บ
ไม่แตกไม่แตก
แตกแล้ว มาอีกอันหนึ่ง
พี่ก็แตกแล้วเหมือนกัน
ครับผม หมายถึง
ยัง โอเคสนุกสนานมาก โอ้โห แสบจริงๆ
ชอบมากชอบมาก
เอาละครับวันนี้นะครับให้น้องดาวนะครับฝากอะไรถึงคุณผู้ชมในรายการของเราหน่อยดีกว่า
เออ
ค่ะก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะหรือว่าท่านที่จะมาเล่นนะคะก็ระวังสองพี่คนนี้ให้ดีๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ
น่ากลัวมาก
ครับผมทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ ยโกงอ่ะสุดๆอ่ะเออก็สนุกดีนะคะกับการมาครั้งนี้แล้วก็พี่เพชรจ้าน่ารักมากพี่
ครับ
ฮิม
ทีมน่ารักมากพี่ฮีม
ครับผม
โอเค
น้องก็จะ
พี่
ค่ะ
เรียกชื่อผมผิดตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะ
หิม วันนี้ขอบคุณนะครับแขกรับเชิญเราน้องดาวนะคร
ขอบคุณ
สวัสดี
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครั บขอบคุณนะสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผม Be Your Own Sun นะครับผม Cider Bay นะครับสร้างวันใหม่ให้เป็นของเรานะครับผม
แล้วก็แน่นอนครับห่วงยางน่ารักเก๋ๆนะครับจาก Summer แซ่บๆนะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับใน IG Facebook
ครับ
ใช่ไหมหลายช่องทางของเรานะครับกลับมาเจอกันใหม่ครับทางช่อง Travel Channel Thailand แล้วก็ Travel Planet HD ครับวันนี้เรา3คนไปกันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ